สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยลาว หวยลาวสามัคคี ประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก หกสาม หกสาม รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก สามเก้าเจ็ด สามเก้าเจ็ด รางวัลเลขห้าตัวเลขที่ออก เจ็ดหกสามเก้าเจ็ด เจ็ดหกสามเก้าเจ็ด นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยลาว หวยลาวสามัคคี ประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยลาวสามัคคี ได้รับเงินกันทุกคนเลยจ้า ฝากไว้ในเด้อจ้า ซับสไครบ์กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยลาว หวยลาวสามัคคีใหม่